วันนี้พาไปเสม็ดหน้าฝนกันจ้า คิดว่าตัวเองโชคดีมากเลย เพราะว่าฝนยังไม่ตกเลยสักวัน คุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่ามึงยังไงมันก็ตกแน่ เฮ้ยหรือว่าเรามากับดวง
เริ่มต้นด้วยการมาดื่มกาแฟที่ Wink Beach Club
ที่หาดทรายแก้ว
ร้านนี้กาแฟอร่อยมากถูกใจฉันและเพื่อนสุดๆ บรรยากาศก็ดีดีต่อมาเดี๋ยวเราจะมาตามหาต้นไม้รูปหัวใจ
งงอะเด้มันคืออะไรลองไป search ดูดิเดี๋ยวก็เจอ
คือมันเป็นจุดเช็คอินของทุกคนเลยนะ
แล้วเราก็มาถึงต้นไม้รูปหัวใจ
แต่เอ๊ะมันเป็นรูปหัวใจตรงไหนเนี่ย
สงสัยเขาจะไม่ได้ตัดแต่งมันให้มันเป็นรูปหัวใจ
พอถ่ายรูปเสร็จเราก็กลับที่พักไปแต่งตัวต่อจ้าวันนี้มีนัดใส่เดรสหางปลาไปกินดินเนอร์กันแต่ว่ามึงนั่งรถสองแถวไปนะเว้ย เป็นการไปเที่ยวในวัย 30 ที่คุ้มค่ามากเลยทุกคนและตอนนี้เราก็มาถึงแล้วที่ Sunset Bar การเดินทางในเกาะสมุยถ้าเกิดว่าไม่เช่ามอไซค์เราก็จะต้องเหมาสองแถวนะจ๊ะแต่ดีเรามากับเพื่อน 5 คนก็หารกันไปเลย เพื่อนฉันก็คือไม่มีใครยอมใครแต่งตัวกันจัดเต็มมาก โอ้โห บรรยากาศคือกินค่ะ คือต้องมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่เลยจริงๆ
วิวคือเลิศเลยล่ะคุณนา
ก็ตามประสาชะนี 5 คนเนาะก็ผลัดกันถ่ายรูปชา
ถึงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว
คือเป็น moment ที่ฉันประทับใจมาก พอพระอาทิตย์ตกดินเราก็ไปออกหากินกันต่อ นั่งรถกลับมาที่หาดทรายแก้ว เพื่อมาซื้อปลาหมึกย่างจ้า
นี่แน่ปลาหมึกแถวบนรสชาติอร่อยมาก
ต่อด้วยการเดินเล่นที่หาดกับเพื่อนแล้วก็หาบาร์ดื่ม
และนี่ก็คือช็อตร่วมสาบาน
เป็นเพื่อนกันมาตั้ง 20 ปีแล้ว เป็นไปอีกสัก 30 ปีมันจะเป็นไรปะจบวันด้วยการจิบเบียร์เบาๆริมหาด